เพราะฉะนั้นวันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านเราทุกคน จะร่วมกัน ขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมไม่ต้องกังวล ตอนนี้คบเพลิงอยู่ในมือของผมผมจะไม่มีวันให้มันดับเราจะเดินหน้าทำความฝันของเราให้เป็นจริงและรอคอยวันที่พวกคุณกลับมา ขอบคุณมากครับ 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 สวัสดีครับก้าวไกล เรียนพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลาย กับผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับ วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว เหลือเวลา อีกเพียงสองวันเท่านั้น คำตอบสุดท้าย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน เหลือเวลา อีกเพียงสองวันเท่านั้น ที่พวกเราทุกคน จะร่วมกัน ขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม และวันนี้ผมพร้อมแล้ว ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยดีมีจน ไม่ว่าคุณจะมาจากภูมิภาคไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นใหญ่คุณสามารถฝากความฝันและความหวังไว้กับผมได้ และพวกเรา มารวมตัวกันในวันนี้ ก็เพราะว่าเรามีความฝันเหมือนเหมือนกัน และการที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ที่นี่ คือสถานที่ ที่การเดินทางของเราเริ่มต้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว และก่อนที่จะมาพูดว่าสี่ปีผ่านไป ความฝันของเรายังเข้มข้นเหมือนเดิมมากขนาดไหน สี่ปีที่ผ่านไปไวเหมือนโกหก สิ่งที่เราไม่ลืม คือคนที่ทำให้เรา มีความฝันร่วมกันได้ คนที่จุดไฟในสายลม คนที่เคยมายืนพูดอยู่ตรงนี้จะเป็นใครไม่ได้เพื่อนรักของผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เพื่อนรักของผมปิยบุตรแสงกนกกุล เพื่อนรักของผมพันนิกาวานิช พวกคุณไม่ต้องกังวล ตอนนี้คบเพลิงอยู่ในมือของผมผมจะไม่มีวันให้มันดับ เราจะเดินหน้าทำความฝันของเราให้เป็นจริงและรอคอยวันที่พวกคุณกลับมา ขอไม่มาก ทำตามสัญญาเป็นนายกสองสมัยก็พอ สิ่งที่หลายคนเขาไม่รู้ว่าความฝันของเราที่มารวมกัน มันเรียบง่าย และมันหลากหลาย มันเรียบง่ายถึงขนาดว่ามันคืออากาศที่เราหายใจ มันเรียบง่ายถึงขนาดแค่เป็นเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของลมเรื่องของไฟ จากเหนือจดใต้จากซ้ายจดขวาถ้าเป็นพี่น้องที่เชียงใหม่เชียงรายความฝันของพวกเราก็คือแค่มีอากาศบริสุทธิ์เอาไว้หายใจ ถ้าเป็นคนที่ประเทศไทยไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองความฝันของพวกเราเรียบง่าย แค่ต้องการที่จะมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ที่ภาคอีสานกำลังฟังอยู่ สิ่งที่เราต้องการ ในเรื่องของน้ำก็คือไม่ให้หน้าแล้ง ขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำ ถ้าเป็นพี่น้องภาคตะวันออกก็ขอเพียงแค่ลมหายใจที่ไม่ต้องทนกับกลิ่นเน่าเหม็นของเหมืองหรือโรงงานขยะ ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือตอนบนก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าเราหวังที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้นมันก็เรียบง่ายเพียงเท่านี้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณเป็นคนรุ่นใหญ่ในประเทศนี้ สิ่งที่คุณฝัน ก็เพียงแค่ว่า ในวันที่คุณเกษียณหลังจากที่คุณต่อสู้มาตลอดทั้งชีวิต รัฐบาลจะดูแลคุณ มากกว่าแค่ไข่ต้มฟองเดียว ถ้าคุณอยู่ในวัยเดียวกับผม ในวัยเป็นคนของพ่อคนก็หวังว่ามันจะจบในรุ่นเรา เราแค่เห็นอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชนมันก็เท่านั้นเอง เราต้องการเห็นการกระจายอำนาจ ที่แต่ละจังหวัดสามารถเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวของเขาเอง งบประมาณที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็แค่ พ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ แล้วพ่อก็รักประชาชนทุกคนด้วยครับ นี่ดีนะกินไข่ต้มมากกว่าหนึ่งฟองเลยจำได้ว่าปลาใสถึงไหนเนี่ย เราก็ต้องการการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นในประเทศของเราให้คนที่เกิดในจังหวัดนั้นแก้ไขปัญหาของจังหวัดนั้นได้ด้วยตัวของเขาเอง ถ้าเกิดคุณเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่ ก็คงอยากจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เอาชีวิต ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเอาชีวิตของเรากลับมาตามหาความฝันเริ่มต้นความฝันเริ่มต้นชีวิตการงานของตนเอง ในขณะเดียวกันยังมีเด็กมากกว่านั้นที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่บอกว่าอยากได้อำนาจนิยมออกจากการศึกษาไทยคืนครูให้ห้องเรียน เปลี่ยนจากเรียนน้อยได้มาก ให้กลายเป็นเรียนเน้นให้ได้มาก ในขณะเดียวกัน ตอนที่ผมลงพื้นที่ก็มีเด็กวิ่งมาหาผม บอกว่า เขายังมีความฝันอยากจะอยู่ในประเทศนี้อยู่ไม่อยากจะย้ายประเทศไปไหนยกเลิกเกณฑ์ทหารให้เขาหน่อยได้ไหม ความฝันของพวกเรา เรียบง่ายและหลากหลายแบบนี้ แต่ประสบการณ์ชีวิตของผมทั้งชีวิต และประสบการณ์ตลอดสี่ปีที่เป็นสสของพวกท่านมา รู้เลยว่าความฝันของพวกเราเมื่อเอามารวมกันตรงนี้ใหญ่ประมาณขนาดนี้หรือใหญ่ประมาณขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันข้อจำกัดทางการเมืองมันใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปของประเทศไทย ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ที่พร้อมจะแก้ปัญหาเก่า เผชิญหน้าปัญหาใหม่ และพร้อมจะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ด้วยกันครับ จะหยุดแช่แข็งประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ต้องแก้ปัญหาเก่าที่เราติดหล่มมาตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา การที่เราจะเอาประเทศไทยออกจากความขัดแย้งทางการเมืองได้มีอยู่สองขยักด้วยกันในวิสัยทัศน์ของผม ขยักที่หนึ่ง คือการยุติวงจรรัฐทหารรัฐประหารชั่วนิรันดร และเราต้องทำสามอย่างด้วยกัน อันที่หนึ่ง การปฏิรูปกองทัพ ให้อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน การทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋วมีสวัสดิภาพมีสิทธิมนุษยชน และให้ทหารเป็นมืออาชีพคอยป้องกันภัยจากนอกประเทศและหยุดแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยสักทีหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเราจะแก้ปัญหาเก่าของประเทศไทยตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้ เราต้องคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภาและระบบประชาธิปไตยของประเทศไทยครับพี่น้อง ผมเข้าใจนะครับยังมีอีกหลายคนที่เคยเห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ท่านไม่ไว้วางใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งหรอกครับ แล้วท่านก็ไม่ชอบไม่เชื่อในระบบรัฐสภา ว่าจะสามารถ ที่จะแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้จริงๆท่านคิดว่านักการเมืองเต็มไปด้วยคอร์รัปชัน ท่านคิดว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง แต่แปดปีที่ผ่านมา เราได้บทเรียนราคาแพงนี้แล้ว ด้วยกัน ประชาธิปไตยไม่มีทางลัดหรอกครับ มันไม่มีทางลัด พอบอกว่าระบบใช้ไม่ได้ใช้คนดีที่ยอยักษ์กะลันเยอะๆๆๆๆนั่นน่ะ เอาระบบเผด็จการเข้ามาไม่มีการตรวจสอบคอร์รัปชันมันถึงได้แย่ลงแย่ลงแย่ลงแล้วก็แย่ลง เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปที่จะแก้ปัญหาเก่าได้ต้องพร้อมที่จะตัดวงจรรัฐประหารและคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภาไทยครับพี่น้องครับ เมื่อเราหลุดออกจากหล่มการเมืองตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้ก็ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะจบ เพราะว่าเราหมักหมมสะสมมันตลอดเวลาที่ผ่านมาจนตอนนี้เราต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าในทุกสังคมมีพลวัตอยู่ และมีการพัฒนามีนวัตกรรมมีความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีพลังงานของคนรุ่นใหม่พลังงานของความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่โดยตลอด และแน่นอน เมื่อมันมีความคิดใหม่ๆเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องปะทะกับความเชื่อแบบเก่าๆ อย่างที่คุณไหมสิริกัญญาพูด ลมมันมาเรื่อยๆสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆคุณจะสร้างกำแพงหรือคุณจะสร้างกังหันลม แล้วคำถามที่เราต้องถามตัวเองอย่างมีสติและอย่างมีวุฒิภาวะตอนนี้สังคมไทยกำลังสร้างกำแพงหรือสร้างกังหันลม ในขณะที่เรากำลังปราศัยกันอยู่ในที่นี้ มีคุณหยกอายุเพียงสิบห้าปี ถูกฟ้องด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถูกจับขังอยู่นะตอนนี้ เขาตอนนี้ อายุมากกว่าพี่พิมพ์ลูกสาวผมครึ่งหนึ่ง ตอนที่พี่พิมพ์เกิดเขาอายุเพียงแค่เจ็ดขวบ ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย อย่าโห่ไปบด สิ่งที่ผม ต้องการที่จะพูดในเวทีนี้อย่างมีวุฒิภาวะ อย่างมีสติ ด้วยน้ำเสียงที่ปราณีต คือผมต้องการให้เรามา ตั้งสติกันใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ ไม่ได้ต้องการที่จะให้เรามาตัดสินกันว่าการกระทำของคุณหยกถูกหรือผิด เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือแม้แต่ว่าเราจะมาแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันยังไง แต่ต้องการที่จะพูดด้วยด้วยเสียงที่มีวุฒิภาวะส่งไปถึงคนที่เห็นต่าง แล้วตั้งคำถามกันชัดๆว่าตอนนี้สังคมเรากำลังตั้งกำแพงหรือกังหันลมเมื่อสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไป แล้วถึงเวลาเรามาแก้ไขกันที่ปลายเหตุอยู่ แล้วเรายอมรับหรือไม่ว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเป็นมรดกตกทอดจากคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นเราเนี่ยแหละ มันเป็นมรดกตกทอดจากคนรุ่นเก่านี่แหละจนกระทั่งถึงขวนี้เวลาปราศัยยังบอกเลยออกมาเยอะๆเดี๋ยวเขาจะล้มล้าง ออกมาเยอะๆเดี๋ยวเขาจะพังวังแล้ว ในเมื่อพระราชฐานะและพระราชอำนาจของสถาบันควรอยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่สิ่งที่คนรุ่นใหม่หรือแม้แต่ที่คุณหยกต้องเผชิญอยู่ มันเป็นเพราะคนของรุ่นเราไม่ใช่หรือ ที่นำสถาบันลงมาโจมตีการเมืองกันตลอดเวลา และยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองให้คนเห็นต่าง ถ้าใครที่เห็นแล้วรู้สึกกระอักกระอ่วนใจรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่ได้นำแสดงออกมา เราต้องกลับมาถามตัวเองอย่างมีสติตั้งสติให้ดี และมีวุฒิภาวะกับสิ่งที่กำลังจะเผชิญขึ้นเกิดขึ้นในประเทศไทยว่ามันก็เป็นเพราะพวกเราเนี่ยแหละในสมัยก่อน ที่ดึงสถาบันลงมาโจมตีกันและกัน ที่ยัดคดีหนึ่งหนึ่งสอง ใส่คนรุ่นใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปผู้นำคนต่อไปต้องสามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สามารถที่จะวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะอย่างปราณีตเพื่อให้ความสัมพันธ์ของพระมหากษัตริย์และประชาชนดีขึ้นต่างหาก ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราจะสามารถแก้ปัญหาเก่าเผชิญหน้าปัญหาใหม่และพาประเทศไทยไปสู่อนาคตกันเสียที หลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเราทุกคนจะสามัคคีกันร่วมมือกันในการวางอิฐก้อนแรกลงใจกลางประเทศไทยเรามาเริ่มต้นกันด้วยรัฐสวัสดิการทำให้อนาคตของประเทศไทยเศรษฐกิจโตขึ้นเพื่อคนทุกคนไม่ใช่เพียงคนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ข้างบน เรามากระจายที่ดิน ให้กับคนที่ต่อสู้มาเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ปี แล้วยังไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองแถมโดนยัดคดีมากกว่า แปดหมื่น คดีในช่วงรัฐบาลคสช.เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในการปฏิรูปการศึกษาเพื่อคนรุ่นใหม่ของเราจบออกมาจะได้มีการทำและไม่แพ้ใครในโลกใบนี้ เรามาสร้างงานซ่อมประเทศด้วยกันเอาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปปักลงใจกลางโลกเอาเศรษฐกิจดิจิทัลที่คนไทยมีความสามารถมากมายในการที่จะสร้างเศรษฐกิจต่อไป ลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยเพิ่มอัตราการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยไปด้วย แต่เราจะไม่มีสมาธิในการทำอย่างนั้นเลยถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเก่าและเผชิญหน้าปัญหาใหม่อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ไม่ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผม ผมได้ยินท่าน ผมจะเรียนรู้จากท่านและผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิบสี่ พฤษภา เข้าคูหา กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต เลือกด้วยความหวังไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว คำตอบสุดท้ายชัดเจนตรงไปตรงมาก้าวไกลทั้งแผ่นดิน คำตอบสุดท้าย ชัดเจน ตรงไปตรงมา มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง สิบสี่ พฤษภาได้เวลาประชาชนฝันใหญ่ กาก้าวไกลพาประเทศไทยไปด้วยกันจะก้าวให้ไกลต้องก้าวด้วยกันครับขอบคุณมากครับ